สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาต่อกันอีกครั้งนะคะ กับนิทานเวตาลแม้ว่าวิวจะแอบอู้ไปหนึ่งอาทิตย์ก็ตาม เอาหน้าคราวก่อนมาตั้งสองคลิปติดกันถูกต้องไหมแล้วจริงๆก็ไม่ได้ผิดสัญญานะ ก็ไม่ได้สัญญาหรือเปล่าว่าจะมาติดกันทุกคลิปใช่ปะอย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้ทนการเรียกร้องไม่ไหวจริงๆค่ะ ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยมาต่อเป็นเรื่องที่ ห้า แล้วนะคะสำหรับซีรีส์นิทานเวตาลของเราสำหรับใครที่มาคลิปนี้คลิปแรกนะคะ แล้วงงว่าเวตาลเล่านิทานทำไมทำไมต้องมีพระเจ้าวิกรมาทิตย์ต่างๆ อย่าลืมไปฟังตอนต้นที่สุดของเรื่องนิทานเวตาลนะคะ จะไม่ใช่นิทานเวตาลเรื่องที่หนึ่งนะ แต่ว่าเป็นตอนที่เขียนว่าเวตาลเล่านิทานทำไมนะคะ หรือว่าถ้างงก็วิวทำเป็น playlist ไว้ให้ตรงนี้แล้วค่ะ ก่อนที่จะไปฟังนิทานเวตาลเรื่องที่ ห้า อย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางนะคะ ติดตามเสร็จแล้วก็กดกระดิ่งกด see first กดอะไรต่างๆ ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกครั้งเลยที่วิวออกคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของนิทานเวตาลตอนที่ ห้า นะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะย้ำมาทุกคลิปแล้วก็ตามว่านิทานเวตาลเวอร์ชันที่วิวเอามาเล่าในวันนี้นะคะ ไม่ใช่นิทานเวตาลเวอร์ชันนี้นะคะ นิทานเวตาลพระนิพนธ์กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หนังสือร้อยเล่มที่คนไทยควรอ่าน เพราะว่าเวอร์ชันนี้จะมีแค่ สิบ เรื่องด้วยกันนะคะ และแม้ว่าเนื้อหาข้างในจะคล้ายกันแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามันมีเนื้อหาบางส่วนที่แตกต่างกันอยู่ค่ะ และนิทานเวตาลที่ส่วนใหญ่ทุกคนได้ยินได้ฟังหรือว่าได้เรียนกันเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันนี้นะคะ ดังนั้นเวอร์ชันที่วิวเล่าอาจจะไม่เหมือนที่อื่นที่เคยได้ยินได้ฟังมานะคะ เพราะว่าเวอร์ชันที่เรามาเล่ากันเนี่ยคือเวอร์ชันนี้ค่ะ เวตาลปัญจวิงศติ นิทานเวตาลฉบับสมบูรณ์ ยี่สิบห้า เรื่องนะคะ ของศาสตราจารย์ดรศักดิ์ศรีแย้มนัดดาค่ะ แอบบอกอีกจุดหนึ่งนะคะว่านิทานเวตาลตอนนี้จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่ค่อนข้างสั้น แล้วก็คำตอบไม่ค่อยถูกใจพวกเราเท่าไหร่หรอก คือฟังแล้วคงจะแบบ นิดหนึ่งทำนองนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราเกริ่นกันมายาวพอสมควรแล้ว เราเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าเวตาลตอนนี้จะเล่านิทานอะไรให้พระเจ้าวิกรมาทิตฟังค่ะ แน่นอนว่าเรื่องทั้งหมดนะคะ เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวตาลลอยละล่องกลับไปอยู่ที่กิ่งอโศกกิ่งเดิม และพระเจ้าวิกรมาทิตก็เดินตุ๊ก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 ฝ่าป่าช้ากลับไปที่ต้นอโศกนะคะ แล้วก็ปีนขึ้นไปปลดเวตาลที่สิงอยู่ในซากศพเนี่ยลงมาพาดบ่าของตัวเองค่ะ หลังจากนั้นพระเจ้าวิกรมาทิตก็เริ่มออกเดินทางต่อนะคะ เพื่อที่จะข้ามป่าช้าไปหาโยคีค่ะ ระหว่างที่กำลังเดินเดินไปเดินไปได้ไม่กี่ก้าวแล้วค่ะ อยู่ดีๆเวตาลนะคะ ก็พูดขึ้นมาบอกว่าพระเจ้าวิกรมาทิตท่านเนี่ยช่างเป็นคนที่มีความอดทนเหลือเกินข้านี่ชักจะชอบท่านแล้วสิแหมเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดว่าอย่าจิ้น อันนี้คือพระราชากับปีศาจมันเกินไปนะคะ อย่าจิ้น คือเวตาลบอกแค่ว่าข้าชักจะชอบเจ้าแล้วสิในเมื่อข้าชอบเจ้าขนาดนี้ข้าเล่านิทานให้เจ้าฟังเรื่องนึงแล้วกันนะ ว่าแล้วนะคะ เวตาลก็เปิดปากเล่าเรื่องค่ะ ซึ่งเอาจริงๆบ้าถ้าเป็นพระเจ้าวิกรมาทิตนะคงจะอยากพูดกลับไปตอนนั้นเลยประมาณว่าถ้าชอบข้าจริงๆก็สงบปากสงบคำเถอะได้โปรดคือข้าไม่อยากเดินไปเดินมาแล้วนะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ มันก็มีเหตุผลอยู่แหละเหตุที่เวตาลเล่าเรื่องเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อย่าลืมไปฟังคลิปแรกสำคัญมากจริงๆนะคะ กดไปดูได้ตรงนี้นะจ๊ะอ่ะเรามาฟังเรื่องราวของเวตาลดีกว่า เรื่องที่เวตาลเล่านะคะ เวตาลเล่าถึงพราหมณ์คนนึงค่ะ เป็นครอบครัวพราหมณ์ที่เป็น ข้าราชการของพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวค่อนข้างไฮโซเลยทีเดียวนะพราหมณ์คนนี้มีเมียอยู่หนึ่งคนนะคะก็เป็นเมียที่เป็นเมียที่ดีว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับเรื่องแต่เขาก็จะบรรยายใหญ่โตว่าเมียดียังไงนะคะและครอบครัวนี้ก็มีลูกชายอยู่คนนึงเป็นลูกชายที่ดีเช่นเดียวกันเป็นลูกชายที่แบบเก่งกล้าสามารถต่างๆหลังจากใช้ชีวิตต่อมาอีกสักพักหนึ่งค่ะครอบครัวนี้ก็มีลูกสาวอีกคนนึงนะคะซึ่งลูกสาวเนี่ยนะคะก็เติบโตมาเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์พร้อมสุดๆเรียกได้ว่าเป็นคนที่หน้าตาดีมีสติปัญญาเกิดมาในตระกูลดีคือทุกอย่างดีหมดนะคะดังนั้นชื่อเสียงของผู้หญิงคนนี้ก็ขจรกระจายไปทั่วไปหมดเลยค่ะอย่างไรก็ตามผู้หญิงที่ดีขนาดนี้ก็บอกพ่อของตัวเองไว้ข้อหนึ่งนะคะอย่าลืมว่าตามความเชื่อของอินเดียอะไรพวกนี้ผู้หญิงไม่แต่งงานไม่ได้นะในสมัยนั้นมันจะไม่มีความเฟมินิสต์แบบฉันจะอยู่เป็นผู้หญิง individual woman อะไรเงี้ยไม่มีนะคะผู้หญิงต้องแต่งงานอย่างไรก็ตามผู้หญิงคนนี้บอกพ่อไว้บอกว่าพ่อคือลูกเป็นคนแบบนี้ลูกเป็นคนดีลูกเป็นคนเก่งลูกแบบ perfect ทุกอย่างลูกจะไม่ยอมแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่ได้มีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้เลยคือหนึ่งผู้ชายคนนั้นต้องเป็นวีรบุรุษถ้าผู้ชายคนนั้นไม่เป็นวีรบุรุษผู้ชายคนนั้นจะต้องเชี่ยวชาญด้านมายาศาสตร์มายาศาสตร์นี่คือแบบว่าคล้ายๆมายากลอะไรทำนองนี้เป็นแบบสามารถเสกนั่นเสกนี่ได้หรือบางทีเขาก็จะบอกว่ามันเป็นพวกกลศึกกลสงครามอะไรทำนองนี้นะคะหรือถ้าสมมติว่าเขาไม่เป็นวีรบุรุษเขาไม่ได้เป็นมายาศาสตร์เขาก็ต้องมีความรู้ดีเลิศซึ่งความรู้ในแบบของอินเดียโบราณก็อาจจะไม่เหมือนความรู้ในสมัยปัจจุบันนิดนึงนะอาจจะไม่ใช่แบบว่าความรู้ด้านฟิสิกส์อะไรอย่างนี้ก็เป็นความรู้เรื่องแบบเลขผานาทีดูดวงได้อะไรทำนองนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ก็บอกพ่อไว้ว่าถ้าลูกได้ผัวที่ไม่ได้มีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้นะลูกทนไม่ได้ลูกแบบรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มีค่าพ่ออย่าบังคับลูกเลยได้โปรดซึ่งก็ทำให้พราหมณ์คนนี้นะคะปวดหัวมากประมาณว่าฉันจะไปหาผู้ชายที่ดีเลิศขนาดนั้นมาให้ลูกสาวฉันได้อย่างไรอย่างไรก็ตามค่ะชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปครอบครัวนี้ก็ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งพ่อเนี่ยค่ะได้รับภารกิจอย่างหนึ่งจากพระราชาให้เดินทางไปหากษัตริย์อีกเมืองหนึ่งซึ่งก็ไปเจรจาเป็นทูตอะไรประมาณนี้ประมาณว่าเขากำลังจะรบกันต่างๆพราหมณ์คนนี้ก็ต้องไปแบบไปห้ามทัพไปเจริญสัมพันธไมตรีต่างๆนะคะหลังจากเดินทางออกไปค่ะขณะที่กำลังจะเดินทางกลับปรากฏว่ามีผู้ชายอีกคนนึงเดินเข้ามาหาพราหมณ์คนนี้นะคะแล้วก็บอกว่าโอ้ท่านพราหมณ์ข้าได้ยินชื่อเสียงของลูกสาวท่านมานานแสนนานแล้วข้ารู้สึกประทับใจในตัวลูกสาวท่านมากข้าอยากได้ลูกสาวท่านเป็นเมียยกลูกสาวของท่านให้ข้าเถอะซึ่งแน่นอนนะคะว่าพราหมณ์ก็ต้องหันไปบอกผู้ชายคนนั้นประมาณว่าเออข้าก็อยากได้ลูกเขยเหมือนกันนะก็อยากให้ลูกสาวแต่งงานแต่ว่าลูกสาวของข้าเนี่ยสาบานเอาไว้อย่างนึงประมาณว่านางจะไม่เป็นเมียของใครก็ตามที่ไม่มีความสามารถต่อไปนี้เจ้ามีความสามารถด้านมายาศาสตร์หรือเปล่าหรือว่าเจ้าเป็นวีรบุรุษหรือว่าเจ้ามีความรู้ดีไหนบอกข้ามาสิซึ่งผู้ชายคนนั้นนะคะก็บอกว่าอ๋อข้าเนี่ยมีความรู้ด้านมายาศาสตร์ดีมากไม่เชื่อเดี๋ยวข้าแสดงให้ดูนะว่าแล้วนะคะผู้ชายคนนี้ก็จัดการเสกรถออกมาคันนึงแล้วก็ให้พราหมณ์ขึ้นไปนั่งบนรถแล้วก็ทำให้รถลอยได้แบบวิวเดินทางแป๊บเดียวไปที่อื่นเลยประมาณนี้นะคะทำให้พราหมณ์คนเนี้ยพอใจมากประมาณว่าอ๋อ ผู้ชายคนนี้มีความรู้ด้านมายาศาสตร์ดีมากเราควรจะยกลูกสาวให้เขาแล้วแหละดังนั้นนะคะพราหมณ์ก็เลยบอกว่าโอเคข้าตอบรับคำขอแต่งงานของเจ้าอีกเจ็ดวันข้างหน้านะยกขันหมากมาได้เลยจ้าว่าแล้วนะคะทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปค่ะพราหมณ์ก็เดินทางกลับบ้านระหว่างที่พราหมณ์ยังเดินทางไม่ถึงบ้านเนี่ยนะคะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่บ้านเหมือนกันค่ะคือลูกชายของพราหมณ์เนี่ยนะคะอยู่ดีๆก็มีคนคนนึงเข้ามาคุยด้วยประมาณว่าโอ้ท่านท่านลูกชายของพราหมณ์ข้านี่ประทับใจในตัวน้องสาวของท่านมานานแล้วข้าอยากขอน้องสาวของท่านเป็นเมียมากๆเลยยกน้องสาวของท่านให้ข้าเถอะซึ่งตัวพี่ชายเนี่ยนะคะก็บอกไปว่าอ๋ออยากได้น้องสาวข้าเป็นเมียเหรอเออข้าก็อยากยกให้เหมือนกันน้องสาวข้าจะขึ้นคานอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าน้องสาวข้าสาบานไว้ว่าจะไม่ยอมแต่งงานกับใครก็ตามที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมายาศาสตร์ไม่ใช่เป็นวีรบุรุษหรือว่าไม่ได้เชี่ยวชาญด้านความรู้ท่านมีอะไรในสามข้อนี้ที่ดีบ้างล่ะไหนลองบอกข้ามาซิเผื่อข้าจะยกน้องสาวให้ซึ่งผู้ชายคนนั้นนะคะก็บอกไปว่าข้าเนี่ยเป็นวีรบุรุษข้าเชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธมากๆว่าแล้วนะคะผู้ชายคนนั้นก็หยิบหอกหยิบดาบอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็ประมาณว่ารำอาวุธโชว์รำชงเชงชงเชงชงเชงแสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษจริงๆซึ่งพี่ชายเนี่ยก็เห็นว่าคนนี้เป็นวีรบุรุษจริงๆดังนั้นพี่ชายก็เลยบอกว่าโอเคข้าจะยกน้องสาวของข้าให้เจ้าอืมอีกเจ็ดวันให้หลังเนี่ยยกขันหมากมาได้เลยจ้าเจ็ดวันคุณคุณแม้ตัวเลขนี้วันเดียวกับพ่อเป๊ะเลยแต่เรื่องยังวุ่นไม่พอค่ะถ้าเรื่องวุ่นแค่นี้เวตาลไม่ถามนะคะเรื่องมันวุ่นขึ้นมาอีกค่ะเพราะว่าแม่ที่อยู่แยกกับลูกชายคือแม่อยู่บ้านประมาณนั้นอยู่ดีๆก็มีคนเดินทางมาหาที่บ้านมาถึงก็บอกว่าคุณแม่ครับรับผมเป็นลูกเขยได้ไหมผมชอบลูกคุณแม่มากเลยคือผมได้ยินชื่อเสียงของผู้หญิงคนนี้มานานแล้วอยากได้เป็นเมียซึ่งแน่นอนนะคะแม่ก็ต้องบอกเงื่อนไขไปประมาณว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่งงานกับลูกสาวแม่ไม่ได้หรอกคือลูกสาวแม่ไม่ยอมแต่งงานถ้าสมมติว่าเจ้าอ่ะไม่ได้เชี่ยวชาญด้านมายาศาสตร์ด้านวีรบุรุษหรือด้านความรู้เจ้ามีดีอะไรล่ะซึ่งผู้ชายคนนั้นนะคะก็บอกว่าโอ้ยข้านี่มีความรู้ดีมากดูดงดูดวงแม่นสุดๆคุณแม่จะลองไหมล่ะคะแน่นอนนะคะว่าหลังจากพิสูจน์พิสูจน์อะไรแล้วแม่ก็บอกว่าได้เลยค่ะลูกขาแม่ยกลูกสาวให้นะคะอีกเจ็ดวันยกขันหมากมาเลยซึ่งตอนนี้ก็คือเกิดปัญหาแล้วใช่ไหมทุกคนจะยกขันหมากมาพร้อมกันและไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเมื่อพราหมณ์เดินทางกลับมาที่บ้านพราหมณ์ก็มาบอกเมียประมาณว่านี่ในที่สุดฉันก็หาผัวให้ลูกได้แล้วนะจ๊ะส่วนเมียก็แบบอุตตาท่านทำอะไรลงไปข้าก็หาผัวให้ลูกได้แล้วเหมือนกันอีกคนนึงฝั่งพี่ชายแบบฟังพ่อแม่คุยกันพี่ชายแบบข้าก็หาผัวให้น้องได้แล้วเหมือนกันทำยังไงดีแล้วสรุปน้องเราจะเป็นของใครทั้งสามคนนะคะก็นั่งปวดหัวอยู่ด้วยกันแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้มีโทรศัพท์ไงไม่ใช่แบบโทรไปฮัลโหลยกเลิกนัดจ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมหรือจะส่งจดหมายไปมันก็ไม่ทันดังนั้นนะคะปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดวันให้หลังค่ะขันหมากสามขบวนเดินทางมาที่บ้านเดียวกันโดยพร้อมเพรียงนะคะปัญหาก็คือวันนั้นเจ้าสาวหายไปค่ะทุกคนก็แบบอ้าวเจ้าสาวหายไปเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าสาวถึงหายไปล่ะอ่าดังนั้นไม่มีใครทำอะไรได้นะคะคนที่เชี่ยวชาญด้านความรู้ด้านการดูดวงก็เลยเริ่มดูดวงขึ้นมาก่อนดูดวงดูดวงดูดวงอ๋อ เจ้าสาวของพวกเราเนี่ยโดนรากษสะตัวหนึ่งเนี่ยลักพาตัวไปตอนนี้เอาไปไว้ที่ไกลมากเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปช่วยเจ้าสาวของพวกเรากันซึ่งคนถัดมาก็คือคนที่บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมายาเนี่ยก็บอกว่าอ๋อจะเดินทางไกลหรอไม่ยากเลยมาขึ้นรถขึ้นรถข้าเสกรถให้คนนี้นะคะก็เสกรถชุบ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 ทุกคนก็ขึ้นรถแล้วก็เดินทางไปพร้อมกันค่ะเมื่อไปถึงที่แน่นอนว่าคนที่ต้องแสดงความสามารถก็คือวีรบุรุษนั่นเองวีรบุรุษก็เอาอาวุธต่างๆออกมานะคะแล้วก็ไปต่อสู้กับรากษสะสู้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 แล้วก็แย่งผู้หญิงกลับมาได้ทั้งหมดก็เลยเดินทางกลับมาที่เมืองค่ะฟิวซึ่งแน่นอนนะคะพอทุกคนกลับมาเนี่ยก็เกิดการทุ่มเถียงกันใหญ่โตเพราะว่าปัญหาเรื่องรากษสะจบไปแต่ว่าปัญหาก็คือใครจะได้ผู้หญิงไปใช่ไหมคะวีรบุรุษก็บอกว่าฉันต้องได้สิก็ฉันเป็นคนไปต่อสู้กับรากษสะไม่งั้นพวกแกทุกคนก็ตายหมดแล้วรวมถึงสาวด้วยดังนั้นฉันต้องเป็นคนได้แต่งงานส่วนคนที่เชี่ยวชาญด้านมายาศาสตร์ก็บอกว่าแล้วพวกแกจะเดินทางไปตรงนั้นยังไงถ้าไม่มีฉันคือถ้าฉันไม่เสกรถมานะป่านนี้แกเพิ่งเดินไปถึงขอบหมู่บ้านนั่นน่ะเนี่ยฉันทำให้ทุกคนเดินทางได้อย่างรวดเร็วรู้ไหมส่วนคนสุดท้ายนะคะก็บอกว่าเอ้าแล้วถ้าพวกแกไม่มีฉันตั้งแต่แรกเนี่ยฉันไม่ดูดวงดูดวงให้พวกแกก็ไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงเกิดอะไรขึ้นพวกแกก็นั่งเอออยู่บ้านเนี่ยผู้หญิงหายตัวไปไหนฉันต่างหากคือคนที่ควรจะได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นนะคะซึ่งนี่คือปัญหาที่พราหมณ์ตัดสินยังไงก็ไม่รู้แต่เป็นปัญหาที่เวตาลถามพระเจ้าวิกรมาทิตว่าแล้วท่านคิดว่าอย่างไรล่ะพระเจ้าวิกรมาทิตท่านคิดว่าใครควรจะได้สาวคนนี้ไปและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของนิทานเวตาลตอนที่ห้าค่ะซึ่งเดี๋ยวคำตอบเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนหงุดหงิดนะแต่ช่างมันเถอะค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อยากฟังนิทานเวตาลตอนต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะรู้ไหมว่าพระเจ้าวิกรมาทิตตอบว่าอะไรพระเจ้าวิกรมาทิตตอบไปนะคะบอกว่าง่ายมากเรื่องนี้เนี่ยคนที่จะได้สาวไปก็คือวีรบุรุษนั่นเองเพราะว่าวีรบุรุษเป็นคนที่ไปต่อสู้แย่งชิงสาวกลับมาได้ส่วนอีกสองคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่อะมันก็เป็นแค่ตัวประกอบนั่นแหละเป็นแบบผู้ช่วยพระเอกประมาณนั้นน่ะไม่เคยอ่านนิยายหรอทำนองนั้นนะคะดังนั้นพระเจ้าวิกรมาทิตก็เลยตัดสินให้วีรบุรุษได้ผู้หญิงไปค่ะซึ่งจากคำตอบของพระเจ้าวิกรมาทิตก็ทำให้เวตาลหลุดลอยกลับไปที่เดิมนั่นแหละค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ